สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นเกมขับรถออฟโรดแบบออนไลน์นั่นเองนะครับ มีมากมายหลายโหมดให้เลือกเล่นกันเลยนะครับ เรามาดูบรรยากาศในเกมกันเลยนะครับ หน้าแรกนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ บนสุดเลยก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถรับของตามเลเวลได้นั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับ ปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับ เห็นไหม ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยนะครับ เป็นการล้างรถนะ ถ้ารถเราสกปรกเราก็ล้างรถได้นะครับ ก็ดูโฆษณาก็ได้หรือว่าจะเสียตังค์ก็ได้นะครับ ส่วนล่างซ้ายนะครับ นี่จะเป็นปุ่ม setting นะครับ ก็จะมีโซเชียลแล้วก็มี นี่ครับ โปรไฟล์ให้เราดูนะครับ My Profile นะครับ แล้วก็เป็นการ setting เหล่านี้การบังคับนะครับ กราฟิกและเสียงภาษาอะไรพวกนี้นะครับ เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับปุ่นมา ตัวนี้ Map Edit เนี่ย ต้องเลเวล 45 นะครับ Quest นะครับ Quest ก็มารับของรางวัลตาม quest ต่างๆที่เราทำนะครับ แต่ละโหมดนะครับ ก็มารับ quest ตรงนี้นะครับ ต่อมา Inventory ครับ Inventory ก็จะมีพวกรถของเรานะครับ มีอะไหล่ในการแต่งรถนะครับ เนี่ยนะครับ เหล่านี้ แล้วก็มี character ตัวละครนะครับ มีรูป โปรไฟล์นะครับ แล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์นะครับ ก็มาเลือกปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเป็น modify นะครับ modify ก็สามารถแต่งรถนั่นแหละนะครับ ก็จะมี body มี ล้อแม็กอะไรพวกนี้นะ เห็นไหมนี่ พวกนี้นะครับ บางอันก็จะมีเลเวลมากำหนดด้วยนะครับ ถ้าเวลยังไม่ถึงเราก็ยังแต่งรถไม่ได้นะครับเราก็เล่นโหมดต่างๆไปก่อนให้ level up ก่อนถึงจะมาแต่งได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การแต่งรถมีทั้งสีมีทั้งอะไรนะครับ shop ก็ขายของนั่นแหละนะครับ แล้วมาดูโหมด Play Game กันบ้างนะครับ มี Open World มี Career นะครับ มี Mod มี Racing มี สร้างห้องแล้วก็เข้าร่วมจอยห้องนั่นเองนะครับ ผมจะลองเล่น Open World แล้วกันนะครับ map ป่านะครับ นี่เราลองกันเลยนะอ่ะเปิดฉากมานะครับ มีอะไรบ้างนะ ปรับภาพตรงนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหมซ้ายบนนะครับ ข้างล่างเลือดใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคนที่เล่นอยู่ใน map นะ ตัวนี้เป็นอะไร หยุดเกมเหรอ ตั้งค่านะฮะ ไปหน้าหลักอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเคนะครับ และภาพเนี่ยก็ปรับ สามารถมันจะมีบางภาพที่หมุนดูได้นะครับ บางภาพมันก็จะล็อกนะครับ นี่ เนี่ยอันจริงๆตรงนี้มันจะล็อกนะ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ล็อกนะ เวลาล็อกนะครับ ต่อมาก็ไอ้ลูก อักษรวนๆนี่คือสมมุติรถมันติดหล่มหรืออะไรเนี่ยสามารถกด ให้มันเด้งดึงขึ้นมาได้ประมาณนี้นะสามารถลงจากรถได้นะครับนี่นะครับลงจากรถแล้วก็ เดินเที่ยวได้นะ แต่ตัวการ์ตูนเรายังอวบเลยนะ เห็นไหม ผมไม่เดินไปไหนแล้วกันมันรู้สึกการเดินมันจะบังคับยากนิดนึงนะครับนี่นะ มันจะงงๆหน่อยนะครับเข้าไปในรถก่อน <laughs> โอเค มา เมนูฝั่งขวา นะครับ นี่กดขึ้นมาจะมีแมปนะครับให้เราดูนะครับตัวนี้ เราอยากไปไหนเราก็สามารถ mark ได้เลยนะครับมันจะมีโหมดต่างๆใน Open World อยู่นะครับ เห็นไหม online event นะครับเราจะไป ไหนดีนะสักที่หนึ่งเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีจุดที่เราอยู่ไหมผมอยู่ตรงไหนอ่ะผมอยู่ตรงไหนของแมปไม่รู้เลยนะมันไม่มีลูกศรบอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะ หรือว่าสีเหลืองตัวนี้วะ น่าจะคันสีเหลืองนี่แน่เลยเนี่ย น่าจะใช่แหละครับตัวที่เรา mark นะครับมันก็จะโชว์อยู่ฝั่งนี้เห็นไหม มันจะไม่มีตัวไกด์นำนะครับมันจะ บอกจุดนั่นเองนะครับไปเลยเดี๋ยวผมมีเสียงรถหรือเปล่า โอเคมีอยู่นะครับไป เลยเอ้ยมีคนเกิดใหม่ ข้างหลังเรานะครับ ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ อีเวนต์ออนไลน์นะครับ ไป ใน Open World นะครับ หรือไม่อยากจะทำอะไรก็ ขับรถเที่ยวใน map ก็ได้นะครับอันนี้คือ1โหมดนะมันมีหลายโหมดมากนะครับ อันนี้เราสามารถเลือก ขับ เคลื่อน2ล้อ4ล้อได้นะล้อหน้าล้อหลังอะไรพวกนี้4ล้อ ขับหลังไป ผมก็ไม่แน่ใจระบบของ รถออฟโรดเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเอ้าคันนั้นทำไมลงข้างทางมาแล้ว <laughs> ไปครับเราก็ตามแมปไปเลยนะครับ เราจะตามถนนหรือเราจะ ไปแบบออฟโรดดีวะลองออฟโรดดูดิ ตัดไปดิโอ้โหแต่สภาพ มันไม่ได้อะ <laughs> สภาพมันไม่ได้ ขอไปตามถนนแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้เป้าหมายเรามันไม่ได้ห่างจากถนนเท่าไหร่ นี่ครับไปเลย ไปดูว่าโอ้ลื่นลื่นลื่นนี่ครับ เหยียบโคลนลื่นนะครับโอ้โหสุดจัด นี่ครับไปเลยบุ้น เอาละ โอ้ดูดิดูถนนดิเอ้าชนที่กั้น เวลาถอยเนี่ยมันจะนี่ครับมันจะกลับรูปให้เรากลับภาพให้เราเองนะครับ ถ้าเราเลือกโหมดล็อกภาพนะครับมันจะมีโหมด 3-4 โหมดแหละนะครับ นี่โหมดตัวนี้นะครับนี่ ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับอยู่หน้าพวงมาลัยนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนี่ครับ นี่ขับ2นะเนี่ย ขับ4ดูดิ น่าจะจวดหน้าดูเลยขับ4นี่ครับมันเลือกภาพได้อยู่นะครับ ไปครับไปเลยเราตัดไปเลยดีกว่านี่นะ มันสามารถกดไมค์พูดกันได้ด้วยนะ นี่ขณะใช้แอปอะไรก็ว่าไป โลดีอยู่ดีอยู่ดีดีดี เฮ้ย มันติดหรือยัง <laughs> ไม่แน่ใจดู หรือว่ามันติดอยู่ ไปแล้วครับ นี่ผมโชว์ความสามารถของรถให้ดูนะครับ จริงๆเราวิ่งตามถนนก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วเป็นออฟโรดนะครับเราต้อง โชว์การขับบนทางที่ไม่มีถนนนะครับออฟโรดนะครับ เอ้ย นี่ครับ เห็นไหมมันจะมีปลดล็อก skill เรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็ โชว์สเต็ปเทพไป นะ นี่ครับเอ้ยมีสัตว์ด้วยนะครับมีสัตว์วิ่งใน map ด้วยนะ นี่ครับโอ้เป็น open world จริงๆนะครับ ดีนะตัวละครมีหิวอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจ ล่าสัตว์อีกนะครับไม่รู้มีหรือเปล่าให้เดาเอานะครับ น่าจะไม่มี แต่ก็ไม่ชัวร์นะครับ นี่ครับผมขอตัดตรงไปเลยดีกว่าอุ้ย อุ้ย เราเหยียบสัตว์เหรอนี่ไงได้ของรางวัลด้วย เฮ้ยเราล่าสัตว์ได้ด้วย <laughs> เมื่อกี้เหมือนเราเหยียบโดนสัตว์แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับ นี่ผมมาแล้วนี่ไงจอย จอยไหมลองจอยสิ มีอะไรขึ้นมานะครับลองจอยดูนะ มานี่เหมือนจะแข่งแล้วมั้ง Multiplayer Mode นะครับนี่ครับ Hunter 3 2 1 Go อุ้ยเฮ้ยเอาเรื่องไปแล้ว โอ้โหดี ว้าวโดนชนโดนชน โดนชน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยข้ามมาเลยข้ามมา เฮ้ย เอาเรื่องมา ต้องขับสองว่ะ ขับสองน่าจะไวกว่า โอ้ยมันกดเลี้ยวไม่ทัน มันอยู่ไอ้นี่เกินต่ำเกินครับปุ่มเลี้ยว เอ้า เราอยู่ที่สุดท้ายแล้วมั้ง ไปเร็ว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  ไปเร็ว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  โอ้โหจังหวะเมื่อกี้มันเลี้ยวไม่ทันครับ เฮ้ยแซงเลยแซงเลยแซงได้ไหมไม่ได้ <laughs> เอ้ย รอด้วยสิ โอ้ ปิกามานี่ครับ ไม่มีวันตาย ไปไหนกันหมดแล้วน่ะ เอาชนอีก โอ้ย ไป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  โอ้เข้าเส้นแล้วเหรอ โอ้โหที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ ก็ได้อะไรมาบ้างนะ ได้ชิปในการโหลดนี่ไงเขามีที่1ที่2ที่3ให้ดูนะครับนู่นไง เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่คือการเลสซิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้คือเราเฮ้ยมีคนสุดท้ายเราด้วยเหรอ มีคนเข้าหลังเราด้วยนะเราได้ที่5มีคนที่6ด้วยนะ เฮ้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับใครสนใจโหลดมาเล่นกันดูกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับผม